สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ล่าสุดมีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า ถ้ามันจะเป็นบทละครบทหนึ่ง ก็คงจะสามารถทำให้เรื่องมันบานปลายน่าติดตามไปต่อได้ เพื่อเรียกเรตติ้งแต่นี่มันคือชีวิตจริงๆ คงไม่มีใครกล้าเล่นใหญ่ขนาดนี้ ถึงขนาดเอาตัวไปเสี่ยง ไปร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจ คนเก่าหรอกนะ คนที่กำลังสร้างกระแส ปลุกปั่น ยุยงให้เกิดความแตกแยก ควรพอสักที หลักฐานที่อ้างว่า คุณตรวจสอบมาดีแล้วเหรอ มันอาจไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดก็ได้ยิ่งเพจใหญ่ๆด้วยแล้ว จะโพสต์จะแชร์อะไร ควรคิดก่อนหนึ่งปาก ส่งต่อไปอีกร้อยปาก ข้อความมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอก หากมีใจที่เป็นกลางจริงๆ ก็ขอให้มีความเมตตาจิต คิดสงสารผู้อื่นบ้าง ชีวิตเขาทั้งชีวิตเลยนะ ในโลกใบนี้คงไม่มีใครหรอกนะที่อยู่ดีๆแล้วเกิดคิดอยากจะฆ่าใครสักคน โดยที่ไม่มีเหตุมีผล การเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็เช่นกัน คนที่ลงมือก่อเหตุ เขาต้องมีเหตุผลของเขา ถ้าเขาไม่ถูกกระทำก่อน หรือถ้าไม่มีใครเข้าไปล้ำเส้นชีวิตของเขา เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ทุกคนไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของช่วงเวลาหรือไทม์ไลน์ที่น้องหายตัวไปหรอกค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกเสริมเติมแต่งขึ้นมา เพื่อสับขาหลอกคนบางคน สื่อบางช่องก็เช่นกัน ต้องนำเสนอข้อมูลในทางที่ตรงกันข้าม หรือในทางชี้นำ แต่คนอย่างเราขอพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม ลุงพลไม่ใช่คนร้ายนะ ชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องหมุนเสา ภายหลังโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ตให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น กลางๆไว้ครับ เชื่อผมสิ คิดเหมือนกันเลยครับ เขาคงรู้กันหมดทั้งครอบครัว แต่เงียบไม่ยอมพูด คิดเหมือนกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องถามก่อนว่า คำว่ารู้ คือรู้กันวางแผนร่วมกัน หรือรู้แบบแค่สงสัย แต่พูดไม่ได้ เพราะไม่มีหลักฐาน คนเราอะสนิทกัน การกระทำคำพูดแปลกไปเปลี่ยนไป เป็นเราก็เอะใจนะ แต่มันไม่มีหลักฐาน เหมือนที่ป้าแตนเคยบอกว่า ที่แม่น้องบอกว่าใครเจอเสื้อคือฆาตกร ตัวป้าเองยังสงสัย ทำไมน้องสาวถึงพูดแบบนั้น บางทีคนใกล้ตัว คนเคยสนิทกัน มันประติดประต่อเรื่องราวได้นะ แต่ในเมื่อมันไม่มีหลักฐาน จะได้กล่าวหาเขาได้ยังไง จริงไหม รอวันที่เรื่องราวมันกระจ่าง พวกเขาคงถึงจะกล้าพูด เขาหมายถึงแบบนี้หรือเปล่า ใช่ค่ะ คำว่ารู้กันคงเกินไป เข้าพบผู้บัญชาการตำรวจ นี่ก็สุดแล้ว เป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่ง นี่เป็นการแสดงด้วยเปล่า ที่ลุงพยายามยื่นหลักฐานให้ตำรวจ ก็หาว่าดิ้นแรง ต้องให้ทำยังไง ถึงจะว่าดี ถูกต้องที่สุดค่ะ ลุงกับป้าอาจจะพอรู้แล้ว แต่พูดไม่ได้ คงปรึกษาหมอปลาแล้วล่ะ ละครบทนี้ ไม่มีใครอยากเล่นหรอก มันไม่ใช่ละครหรอก สงสารลุงเนาะ เราว่าเบื้องหลังเขาปรึกษากันมาแล้วล่ะ ถึงได้ต้องเกณฑ์ทหารมากันขนาดนี้ คนอย่างหมอปลา แกตรงๆอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเค้นให้ลุง ป้า เปิดใจคุยตรงๆ เพราะมีอะไรจะได้ช่วยได้ทัน ถูกต้องค่ะ คงไม่ใช่ละครที่จะมาแสดงให้เราดูหรอก เราสงสารและอยากรู้ใครทำน้อง หรือว่านักแสดงมืออาชีพยังเล่นใหญ่เบอร์นี้ไม่ได้เลย ลุงกับป้าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ลูกก็มี เขาไม่มาสร้างเรื่องโกหก คนมากมายหรอก เราเชื่อมั่นต่อครอบครัวเสมอ ใครมีหลักฐานว่าเขารวมหัวกันแสดงละคร แสดงออกมาครับ อย่ามาปั่นกระแส เงินรางวัลนำจับก็มี เก่งกันจังนะพวกมโนนี่ เพจอย่าหาทำไงอ่านดู ก็รู้ว่าหมายถึงใคร แต่เราชอบเพจเขานะ แต่ตอนนี้มีเพจใหญ่ๆหลายเพจ ก็ตามน้ำไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าหลักฐานอะไร อยากเห็นเหมือนกัน จริงๆน่าจะเคลียร์นะ จะไม่ได้ต้องคิดกันไปเอง เหตุผลง่ายๆ ที่ทำให้ผมมั่นใจ ว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ ถ้าลุงพลคือฆาตกร ป้าแตนจะต้องรู้ และเมื่อป้าแตนรู้ จะต้องไม่มีรอยยิ้มที่หวานสดใส ไร้มลภาวะอย่างนี้แน่นอน หลักฐานเป็นร้อยเป็นพันชิ้น ก็ไม่อาจเทียบเท่ากับหนึ่งรอยยิ้มของผู้บริสุทธิ์หรอกค่ะ ไม่มีวันเป็นลุงพลเด็ดขาด มั่นใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์งานนี้ อันนี้คิดเหมือนกัน เราก็สังเกตจากแววตาลุงพล แต่มีสายตาที่พร้อมชน ไม่ใช่สายตาที่ปกปิด แล้วคนทำผิดจะไม่มีทางเข้าหาฝูงชนหรอก มันต้องแฟดตัวเองออกจากคน เพราะกลัวเขาจับพิรุธ ป้าแตนแกยิ้มจริงใจมากนะ เหมือนคนไม่มีอะไรในใจเลย รอยยิ้มของป้าแตนดูกระจ่างและหวานมากๆ ใครเห็นก็เกิดความสบายใจ นี่หรือคือรอยยิ้มของคนที่มีความใกล้ตัวเป็นฆาตกร ผมไม่เชื่อเด็ดขาดครับ ผมเชื่อมั่น ลุงพลป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์ครับ ขอบคุณครับ จากชาวโซเชียล